ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ หรือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 กันยายน ถึงวันที่ 16 ตุลาคม เกณฑ์การงานการเงินความรักในเดือนกันยายนพุทธศักราช 2564 นี้จะเป็นอย่างไรมารับชมคลิปนี้กันนะครับ ก่อนมารับชมฝากกดติดตามช่องอาจารย์ณกรณ์ไว้ด้วยนะครับ แล้วจะไม่พลาดเคล็ดลับสาระความรู้คำพยากรณ์ดีๆ ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้อย่างแน่นอนครับ ชาวลัคนาราศีกันย์ตกอยู่ในธาตุดิน มีลักษณะเป็นคนที่มีใจคอหนักแน่น มีอุดมการณ์สูง จะทำอะไรหรือคิดอะไรตัดสินใจในเรื่องไหน ก็จะประกอบไปด้วยเหตุและผลเป็นหลัก ถือได้ว่าเป็นนักเสพข้อมูลตัวยง และถ้าหากพบเจอสิ่งใดดีๆ ก็มักที่จะเผื่อแผ่ให้กับคนรอบข้างอยู่เสมอ ถือว่าเป็นคนที่มีความฉลาดในเชิงไหวพริบ ชอบใช้ความคิดชอบการวางแผน ชาวลัคนาราศีกันย์มีดาวพุธเป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิด ตลอดทั้งเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นี้ ดาวพุธได้โคจรเข้าสู่เรือนลัคนาของตัวเอง ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและได้ตำแหน่งมหาอุด ถือเป็นช่วงจังหวะโอกาสเกณฑ์ชะตาที่ดีของชีวิต นอกจากดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของลัคนาแล้ว ยังเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอีกด้วย ในเมื่อดาวพุธโคจรได้ตำแหน่งที่ดีเป็นแบบนี้จะทำให้เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานโดยเฉพาะการติดต่อสื่อสารการใช้คำพูดการเจรจาการเป็นตัวกลางการเป็นนายหน้าตัวแทนในลักษณะซื้อมาขายไปหรือการประสานผลประโยชน์ระหว่างคนทั้งสองฝ่าย ชาวราศีกันย์ท่านใดที่อยู่ในสายงานที่ว่าไปแล้วนี้ ถือว่าการงานจะมีความเจริญรุ่งเรืองและได้รับผลประโยชน์จากอาชีพหน้าที่การงานที่ทำอยู่ และด้วยอิทธิพลที่ดาวการงานนี้โคจรกุมกับดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ และดาวเจ้าเรือนสหัชชะ จึงส่งผลให้อาชีพหน้าที่การงานในเดือนกันยายนนี้เหมาะกับงานที่จะต้องทำหมดไปเป็นชิ้นๆ ไม่เหมาะกับงานที่จะต้องใช้ระยะเวลาอันยาวนาน อีกทั้งดาวอาทิตย์จะได้โคจรยกย้ายจากราศีสิงห์เข้ามาทับลัคนาอยู่ที่ราศีกันย์ตั้งแต่วันที่ 17 กันยายนเป็นต้นไป ในลักษณะนี้ถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์จะเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวอังคารที่โคจรตั้งรับอยู่ที่ลัคนาอยู่แล้ว แต่มีข้อยกเว้นเนื่องจากราศีกันย์เป็นนรราศีเข้าหลักองค์เกณฑ์ที่ว่าเป็นนรเอกเกณฑ์ มีหลักการดังต่อไปนี้ครับว่าดาวดวงใดก็ตามที่โคจรเข้าสู่ราศีซึ่งมีสัญลักษณ์เป็นรูปคน หรือเป็นข้าวของเครื่องใช้สำหรับคน ดาวกลุ่มนั้นเป็นดาวที่ให้คุณกับดวงชะตา เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าดาวอาทิตย์และดาวอังคารจะเป็นดาวคู่ศัตรูมากุมอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดก็ตามที แต่ด้วยราศีกันย์จัดอยู่ในกลุ่มของนรราศีที่มีสัญลักษณ์เป็นรูปหญิงพรหมจรรย์ ฉะนั้นดวงดาวที่โคจรมาถึงจะเป็นดาวคู่ศัตรู แต่ก็ไม่ได้ให้โทษหรือให้ผลเสียมากมายสักเท่าไหร่ กลับจะให้ผลดีเสียด้วยซ้ำผลดีที่จะเกิดขึ้นได้แก่โชคลาภจากการติดต่อกับคนต่างถิ่นต่างที่ เนื่องจากดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะหมายถึงเรื่องของการติดต่อ และเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะที่หมายถึงต่างถิ่นต่างที่ และดาวอังคารนี้ครับยังได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นโชคลาภหรือรายได้ความสำเร็จสิ่งที่เกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอย่างไม่คาดฝัน ไม่ได้คิดว่าจะสำเร็จมันก็สำเร็จขึ้นมาได้ ด้วยความกล้าความมุมานะบักบั่นอดทนขยันขันแข็งตามความหมายของดาวอังคาร บวกกับความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่เป็นความหมายของดาวอาทิตย์ และก็บวกกับความเจ้าคิด ความเจ้าวางแผนของดาวพุธ การใช้คำพูดพรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาของคนราศีกันย์ ดาวกลุ่มนี้เมื่อรวมตัวกันอยู่ในนรราศีแล้ว จึงให้คุณเป็นอย่างมาก มาดูเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้ครับ ชาวราศีกันย์มีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องรายได้หรือการเงิน ในช่วงเดือนที่ผ่านมาคือเดือนสิงหาคม ดาวศุกร์นี้ได้โคจรอยู่ในตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลัง การเงินของชาวราศีกันย์อาจจะมีการติดขัด ฝืดเคือง ใช้จ่ายขาดมือ หรือมีเรื่องหนี้สินเข้ามาพัวพันอยู่ด้วย แต่ตั้งแต่วันที่ 8 กันยายนเป็นต้นไปครับ ดาวศุกร์จะยกย้ายจากราศีที่ได้ตำแหน่งนิจเข้าสู่ราศีตุลซึ่งได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี หมายถึงมีความมั่นคง มีความอุดมสมบูรณ์เกี่ยวกับเรื่องการเงินมากขึ้น การเงินจะมีความไหลลื่นมากขึ้นครับ ถึงแม้ว่าจะได้รับอิทธิพลความผันผวนจากพระราหูที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริ แฝงเรือนอยู่ในเรือนเดียวกับดาวศุกร์ที่ราศีพฤษภก็ตาม ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรมากมายนะครับ ถือว่าเป็นการหมุนเงินได้มาก็ใช้จ่ายออกไปเพื่อผลประโยชน์ต่างๆที่ตนเองคาดหวังไว้ โดยเฉพาะนักธุรกิจที่ทำการค้าการขายครับ เมื่อมีเงินได้เข้ามาก็จะมีเงินหมุนออกไปเพื่อที่จะทำกำไรในรอบใหม่ อีกจุดหนึ่งที่จะพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องการเงินคือดาวมฤตยูครับ ที่โคจรอยู่ในราศีเมษมาเล็งกับดาวศุกร์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน โดยปกติแล้วดาวมฤตยูจะเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง เป็นสัญลักษณ์ของการสูญเสียเมื่อมาเล็งกับดาวการเงินแบบนี้ โดยปกติแล้วการเงินจะรั่วไหลครับ แต่ในกรณีของชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2564 นี้ ตามดาวไปแล้วครับ ดาวเจ้าเรือนมรณะที่ดาวมฤตยูสถิตอยู่ก็คือดาวอังคาร ก็ได้โคจรมากุมอยู่ที่ลัคนาราศีเกิด อย่างที่อาจารย์ได้บอกไว้แล้วก่อนหน้านี้ครับว่าเมื่อมีดาวดวงใดโคจรเข้าสู่ลัคนาราศีกันย์ ดาวดวงนั้นก็ถือว่าจะให้คุณกับดวงชะตา ฉะนั้นอิทธิพลของความเป็นมรณะ การที่จะต้องสูญเสียเงิน หรือว่าเงินรั่วไหลก็จะลดน้อยลงเป็นอย่างมาก แต่กลับจะให้ผลดีเกี่ยวกับเรื่องรายได้ที่ได้มาจากต่างถิ่นต่างที่ การได้รับของมีค่า การได้รับมรดกตกทอดมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของความหมายในเรือนมรณะในทางที่ดีเช่นกัน อีกด้านหนึ่งถือว่าชาวราศีกันย์ในเดือนกันยายนนี้จะบังเกิดมีโชคลาภเกิดขึ้นได้จากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือบุญกุศลอันเก่าที่เราได้เคยสั่งสมไว้ เนื่องจากมีดาวเกตครับเป็นสัญลักษณ์แทนด้วยเลข9ไทยที่เห็นอยู่ในดวงชะตานี้ ก็คือเป็นตัวแทนของเทวดาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผลบุญที่เราได้เคยสร้างสั่งสมไว้ได้โคจรอยู่ในภพลาภะหมายถึงโชคลาภจึงมีเกณฑ์ที่จะได้โชคลาภจากสิ่งที่เราได้เคยสร้างหรือสั่งสมไว้เป็นบุญเก่าในอดีตครับ ดาวเกตที่ว่านี้ครับจะได้เริ่มโคจรเข้าสู่ภพลาภะตั้งแต่วันที่ 3 กันยายนเป็นต้นไป และจะยังคงอยู่ในภพลาภะไปตลอดเดือนกันยายน มาถึงเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีกันครับ ชาวราศีกันมีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิที่ควบคุมดูแลเกี่ยวกับเรื่องของความรักหรือชีวิตครอบครัว ในเดือนกันยายนนี้ดาวพฤหัสบดีได้มีการโคจรถอยหลัง ยกย้ายจากราศีกุมที่เป็นภพอริเข้าสู่ราศีมังกรเป็นภพปุตตะ การโคจรในลักษณะนี้ถือว่าดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งนิจหมายถึงอ่อนแรงอ่อนกำลัง และยังไปกุมกับดาวบาปเคราะห์ใหญ่คือพระเสาร์ที่ตั้งรับมีกำลังมากเป็นเกษตราธิบดีอยู่ด้วย ตั้งแต่ต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 28 กันยายนนี้ อาจจะมีปัญหากับคนรักเกิดขึ้นได้ครับ และจุดพีคที่สุดคือตั้งแต่วันที่ 28 กันยายนไปจนกระทั่งถึงปลายเดือน ซึ่งนั่นเป็นระยะที่ดาวพฤหัสบดีโคจรยกย้ายราศีได้ตำแหน่งนิจ เพราะฉะนั้นตลอดทั้งเดือนกันยายนครับ คู่รักชาวราศีกัน หรือคนที่มีแฟนเป็นชาวราศีกัน ก็ควรจะหมั่นพากันไปทำบุญสร้างกุศล เสริมวาสนาเติมเชื้อฟืนแห่งบุญกุศลทั้งหลายให้เกิดขึ้นเพื่อที่จะชักพาให้ความรักมีความมั่นคงยืนยาว แต่สำหรับคนที่ยังโสดไร้คู่ครับ การโคจรในลักษณะนี้ของดาวพฤหัสบดีกลับจะให้คุณหรือส่งผลดีกับดวงชะตา เนื่องจากดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าสู่ภพปุตตะ ถึงแม้จะเป็นตำแหน่งนิจอ่อนแรงอ่อนกำลัง ก็ยังถือว่ามีโอกาสจะได้พบคนที่ถูกใจอย่างไม่คาดฝันครับ การที่ดาวคู่ครองโคจรเข้าสู่ภพปุตตะนี้ มีความหมายถึงการได้พบปะกับคนที่มีอายุอ่อนกว่า แต่กลับตรงกันข้ามครับ ความคิดความอ่านของคนคนนั้นจะเป็นคนที่มีเหตุและผลมีลักษณะของความเป็นผู้ใหญ่ มีความสุขุมคัมภีรภาพ เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากพระเสาร์ที่โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีกุมกับดาวคู่ครอง และในภพตรงกันข้ามครับ เราจะเห็นดาวเกตที่ใช้แทนสัญลักษณ์ด้วยเลข9ไทย เป็นสัญลักษณ์ของชาวต่างชาติ หรือเป็นคนสูงอายุ เพราะฉะนั้นชาวราศีกันย์มีโอกาสที่จะได้รับโชคลาภจากเพศตรงข้าม ซึ่งเป็นคนต่างถิ่นต่างที่แดนไกลหรือเป็นชาวต่างชาติ หรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นเพศตรงข้ามที่เป็นผู้สูงอายุครับ จะมอบโชคลาภให้กับเรา ถือได้ว่าชาวราศีกันย์ตลอดทั้งเดือนกันยายนนี้ มีเกณฑ์ชะตาที่จะได้รับโชคลาภ ได้ของฝากของขวัญของที่ระลึกที่ถูกใจ สิ่งที่ต้องเตือนกันไว้หรือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเดือนนี้ครับ คืออาการเจ็บป่วยที่มีอาการไข้หรือเกี่ยวกับเรื่องของของมีคม การเลือดตกยางออกเล็กๆน้อยๆครับ เช่นการทำทันตกรรมเป็นต้น บุญกุศลที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้ทำในเดือนกันยายนนี้ครับ ตรวจดูจากดวงชะตาแล้ว ดาวประจำลัคนาราศีเกิด คือดาวพุธมีการโคจรที่โดดเด่นที่สุด ได้ทั้งตำแหน่งเกษตราธิบดี และได้ทั้งตำแหน่งมหาอุด ดาวพุธนี้เป็นสัญลักษณ์ของการใช้ปากใช้คำพูดให้เกิดประโยชน์ครับ จึงแนะนำให้เราใช้พรสวรรค์เกี่ยวกับเรื่องของการใช้คำพูดนี้ เป็นการชักชวนให้คนได้ทำความดีในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านทาน ด้านศีล การภาวนา หรือด้านใดๆที่เรามีความถนัด อีกทั้งดาวอาทิตย์ครับยังโคจรกุมอยู่ที่ลัคนาราศีเกิดกับดาวพุธอีกด้วย ดาวอาทิตย์นี้หมายถึงแสงสว่าง หากเป็นไปได้เราก็สามารถจุดเทียนถวายหน้าพระประธานเป็นพุทธบูชา หรือทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่างครับ เช่นเติมน้ำมันตะเกียง หรือการบริจาคค่าไฟฟ้าให้กับองค์กรการกุศล หรือให้กับวัดวาอาราม การถวายหลอดไฟหรือหลอดนีออนก็ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะพิจารณาคือดาวศุกร์ครับ ดาวศุกร์ก็ถือว่าเป็นการโคจรในลักษณะที่ให้ผลดีกับดวงชะตาเป็นอย่างมาก ดาวศุกร์โคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี และเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะที่เกี่ยวกับเรื่องรายได้และการเงิน เพราะฉะนั้นดาวศุกร์วัตถุทานที่อาจารย์อยากจะแนะนำให้ทำก็คือ การถวายพวงมาลัยดอกไม้ ไม่ว่าจะเป็นพระที่อยู่ในบ้าน หรือเป็นพระประธานที่อยู่ในวัดก็ตามทีครับ ก็สามารถทำได้ หรือเป็นการถวายสบู่หอมจำนวน 21 ก้อนตามกำลังของพระศุกร์ก็ได้ สิ่งที่อาจารย์ได้แนะนำนะครับ เกี่ยวกับดาวพุธและดาวศุกร์นี้ เราจะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือทั้งสองอย่างก็ได้ครับ แล้วแต่กำลังศรัทธาและกำลังทรัพย์ที่เรามีอยู่ อย่างไรก็ตามครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีกันย์ และคนทั้ง 12 ราศีที่ได้รับชมคลิปนี้อยู่ จงประสบแต่ความสุขความเจริญ จนกระทั่งประสบผลสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาทุกๆประการตามแต่บุญกุศลที่ได้สร้างสั่งสมไว้ในอดีตนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าหากชอบคลิปการพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้ กดติดตามช่องอาจารย์ณกรณ์ไว้ แล้วจะไม่พลาดสาระความรู้ดีๆคำพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ไทยแบบนี้อย่างแน่นอน ในช่องของอาจารย์ณกรณ์ก็ยังมีคลิปเกี่ยวกับโหราศาสตร์ไทยให้รับชมอีกมากมายหลายคลิปนะครับ สามารถเข้าเลือกรับชมด้วยการกดจากรูปภาพที่เห็นตอนนี้ได้เลยครับ